สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหม่องอยู่ให้กบครับพี่น้อง อ่ากบช่วงนี้ก็เป็นกบช่วง หน้าหนาวเนาะครับพี่น้อง เดือนพฤศจิกานะครับพี่น้อง อ่าสำหรับ อ่าเลี้ยงกบในฤดูหนาวเนาะครับพี่น้องในช่วงหน้าหนาวจังซี่นะครับ อ่า น้ำสิ เอาออกเลยเด้อครับพี่น้องนะครับ สิเหลือน้ำไว้ น้อยๆนะครับพี่น้อง ปกติก็สิเอาออกเบิดเลยแหละครับพี่น้อง มื้อนี้มีเวลาเนาะครับผมก็สิมาจัดหม่องอยู่ ให้ใหม่นะครับ อ่าเอิ้นว่าจำลอง เฮ็ดเป็นคือไงเนาะครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้โดยปกติแล้ว ช่วงหน้าหนาวจังซี่ก็คือกบ เข้าไงเนาะครับพี่น้องกบสิพากันเข้าไงนะครับพี่น้อง นี่แต่ก่อนบ่อนี่นะครับผมก็เลี้ยงหลายอยู่ครับบัดนี้ก็ขาย ไปแน่นะครับขาย ขาย ไปหลายแล้วครับพี่น้องก็เลยเหลือไว้ว่าไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ครับพี่น้อง นะครับบัดนี้ เข้าฤดูหนาวจังซี่แล้วบัดนี้ผมก็สิจัด แต่งหม่องอยู่ให้เขาไหมเนาะครับพี่น้อง นะครับ แต่ฤดูกาลก็สิบ่คือกันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้พฤศจิกานะครับก็ เขาเริ่มเข้าหน้าหนาวก็ถือว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับพี่น้องลมเย็น อ่าวิดวิดแล้วนะครับลมหนาวมามามาเยือนแล้วครับพี่น้อง ก็ทำให้กบนะครับกบเขาก็ บ่กินเหยื่อแล้วเด้ครับพี่น้องเริ่มสิบ่กินเหยื่อแล้วครับพี่น้องนะครับ บัดนี้ผมก็สิ จัดแต่งหม่องให้เขาอยู่ไหมนะครับพี่น้องกะ ก็นี่แหละไม้หมู่นี่แหละครับพี่น้องไม้หมู่ผมเคยกาดไปแต่ก่อนนั่นแหละบัดนี้ผมก็สิ ลดลงอีกให้ต่ำๆนะครับพี่น้อง นะครับ ไปไปลงลงแล้ว สิจัดหม่องอยู่ให้ไหม <laughs> โอ้มันได้ตัวเป่งๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่นี่นะครับพี่น้องก็ ผมจงไว้นะครับจงไว้แต่เฮ็ด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับพี่น้อง ผมสิจัดจัดแจงจัดแจงไหมครับพี่น้อง เอ้ย เป็น แผ่นกระดานครับพี่น้องเอาไม้เขาง้อยตั้งแต่ช่วง ช่วงเดือนที่เขา เอ่อช่วงหน้าที่ยังบ่ทันได้ถึงหน้าหนาวเนาะครับพี่น้องช่วงนั้นจะ ในการเลี้ยงจะใส่น้ำมากนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็สิจัดแจงหมองอยู่ ให้เขาไหมครับพี่น้อง นะครับ จัดไหม โอ้ยังหลายอยู่ครับพี่น้อง จงไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นแหละครับพี่น้อง เออ ผมก็สิ เฮ็ดทางนี้ลงต่ำๆครับพี่น้อง จัดแจงลงต่ำๆนะครับ จำลองเหมือน เหมือนเป็นไงของเขาเนาะครับพี่น้อง ให้เขาได้มาสนนะครับ พูดแล้วครับช่วงประมาณเดือน มีนาเมษาปีหน้าปีสิมานี่แหละครับพี่น้องครับ สิผสมพันธุ์นะครับพี่น้อง ครับคือว่ากบพวกนี้นะครับ จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่ผมคัดเลือกไว้นะครับ เพื่อว่าสิผสมพันธุ์ในเดือน มีนาคมเมษายนปีสิมานี่นะครับพี่น้อง ก็คัดไว้แต่โตสวยๆงามๆนะครับพี่น้องแข็งแรงแข็งแรงครับ นะครับผมก็สิจัดแจง นะครับ หมองอยู่ให้เขาไหมนะครับบัดนี้ เป็นช่วง กบในช่วงฤดูหนาวนะครับพี่น้อง เป็นกบในช่วงฤดูหนาวเขาสิบ่มักน้ำบ่มักน้ำมากเลยครับพี่น้อง นะครับ เขาสิบ่มักน้ำมากนะครับพี่น้อง ตุ๊บ ก็สิจำลองเขาเหมือน เหมือนเขาซ่อนอยู่ในนี่นะครับพี่น้องนะครับ นะครับก็จะได้ พื้นก็ต่ำลงแล้วครับพี่น้องต่ำลงแล้วนะครับ ผมลดพื้นลงต่ำแล้วครับพี่น้อง เพื่อว่าจะให้เขาเขาไปซ่อนข้างใน นะครับพี่น้อง เพราะว่าจำลองการเป็น การเป็นเอ่อเหมือนกับไงของเขาเนาะครับพี่น้อง นี่ แผ่นสองอันนี้ผมก็สิ แผ่นสองแผ่นนี้ก็สิ ลดลงคือกันพี่น้อง ลดลงให้ต่ำลงคือกันครับ เอ่อ น้ำวันนี้ก็สิ ปล่อยน้ำบกไปเลยแหละครับพี่น้องบัดนี่แหละครับพี่น้อง กบช่วงหน้าหนาวนี่มันมันจะบ่คือช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง คือเขาจะซ่อนเนาะครับพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวจังซี่เขาบ่ต้องการน้ำเลยแทบสิบ่ต้องการน้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นกฎธรรมชาติน้ำ ตรงไงตรงหน้าเฮากะ เขาไงนั่นแหละครับพี่น้อง เขาเริ่มเขาไงครับพี่น้องนะครับ เฮาเลี้ยงในบ่อก็เช่นเดียวกันครับ ก็จำลองให้เขา อยู่ ในที่มืดที่ลับๆเพื่อสิพัง ตัวเขาเนาะครับในช่วง ในช่วงนี้เนาะครับเอื้อนว่า ช่วง เขาไงหรือ กบจำศีลนั่นแหละครับพี่น้อง นะครับ ผมก็สิ ลดลงให้มันต่ำนะครับพี่น้อง ต่ำให้เขาได้ สนได้เลยครับพี่น้อง นะครับ แต่ก่อนกะ เฮ็ดไว้สูงๆให้เขาง้อยครับพี่น้อง บัดนี้บัดนี้สิบ่ให้ง้อยครับสิให้ เฮ็ดต่ำๆไว้เพื่อให้เขาแมบ <laughs> ให้เขาเมียบ <laughs> นะครับพี่น้อง ให้เขาเมียบไว้เพื่อจำลองเหมือน ว่าเป็นไงของเขานะครับพี่น้อง เออ ครับ นะครับพี่น้อง สำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับลดพื้นลงนะครับแต่ก่อน แป้น สองแผ่นนี้กับกระดานแผ่นนั้นผมจะ เอาขึ้นสูงเติบนะครับพี่น้องขึ้นสูงเติบช่วงที่ ช่วงหน้าฝนนะครับผมก็ เพื่อจะให้เขาง้อยนะครับจะหา แนวหนุนสูงขึ้นนะครับพี่น้อง บัดนี้ กบในช่วงฤดูหนาวจังซี่นี่ เขาต้องการ การพรางโตนะครับพี่น้องหรือว่าการจำศีล จำศีลของเขานั่นเองหรือ โอ้แบบ ง่ายๆภาษาบ้านเฮากะกบเขาไงนั่นแหละครับพี่น้องช่วงนี้ กบธรรมชาติในทงไร่ทงนาก็เริ่มเขาไงกันแล้วนะครับพี่น้อง ในการฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าอยากให้สมบูรณ์แบบในการ ทำไงจำลองแบบนี้ก็ต้องมีฟางครับ มีฟางมาปกทั้งทึงนะครับพี่น้อง ผมกะ สิไปหาฟางมาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้หาครับพี่น้องก็เลย มื้อนี้ก็เลยเอามา เฮ็ดให้เขาได้อยู่ก่อนนะครับพี่น้อง มื้อหลังมื้ออื่นมื้อใดว่างๆครับผมก็จังสิไป หอบฟางมานะครับเพื่อสิปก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  ปกปกแถวนี้เลยครับพี่น้องปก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 ไว้ ทางเทิงไม้ที่ผมกาดไว้นี่นะครับ เพื่อสิเขาได้ได้ส้นนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็ เป็นการจำลองนะครับจำลองใน จำลองในกบนะครับในช่วง ฤดูหนาวนะครับพี่น้อง นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับอยู่ในนี่นะครับพี่น้อง กะบ่ทันได้คัดแยกครับพี่น้อง ผมบ่ทันคัดแยกนะครับ อ่ารอการคัดแยกเนาะครับพี่น้องกำลัง ก่อสร้างบ่อนะครับเพื่อว่า จะเอา ตัวแม่แยกออกไปอีกนะครับเพื่อเวลาย่ำที่จะผสมพันธุ์ นะครับจะได้จับ เขามาใส่กัน เมื่อถึงเวลาตอนนั้นนะครับช่วงเวลาผสมพันธุ์ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ให้เขาอยู่น้ำกันไปก่อนนะครับในระยะที่กำลังเตรียมบ่อนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องก็ เป็นความรู้สำหรับมือใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับเลี้ยงกบหน้าหนาว เอ่อบ่ว่าเฮาสิ เลี้ยงหลายเลี้ยงน้อยนะครับช่วง ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ให้ ให้เอาน้ำในบ่อนี่ออกไปเลยครับให้แห้งขอดไปเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็ก็เหลืออยู่ครับเหลืออยู่นิดน้อยๆนะครับ ผมก็สิ เอาออกให้แห้งเบิดเลยล่ะครับพี่น้องนะครับน้ำสิบ่ให้เหลือ นะครับแต่ตอนนี้ผม ลงมาจัดแจงหม่องอยู่หม่องเซา ให้เพิ่นใหม่อยู่นะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็สิเป้งน้ำนะครับน้ำที่เหลือนี่ก็ เอาไว้ให้แห้งเลยครับพี่น้องบ่เอาไว้นะครับ ช่วงนี้คือเป็นช่วงกบเข้าไงครับพี่น้องกบหน้าหนาว นะครับกบ ช่วงฤดูหนาวนะครับพี่น้อง แล้วหัวอาหารนะครับหัวอาหารช่วงนี้ ลมหนาวๆเข้ามาอากาศเย็นๆเขาจะบ่กินเลยครับพี่น้องนะครับกะ กะเป็นการประหยัด หัวอาหารเฮา ลงไปอีกในช่วงหนึ่งนะครับพี่น้อง ช่วงจะผสมพันธุ์เขาได้นะครับพี่น้องกะสิประมาณ เดือนมีนาเมษานะครับพี่น้อง ฤดูหนาวผ่านพ้นไปนะครับพี่น้อง กบ ก็จะผสมพันธุ์กันได้นะครับพี่น้อง ครับก็จงไว้ครับพี่น้องม้วนนี้ก็เป็นพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้อง สำหรับสิเอาลูกออดในปีหน้านะครับพี่น้อง มื้อนี้ผม ว่างๆเนาะครับพี่น้องผมก็เลยมาจัดแจง หม่องอยู่หม่องเซาให้เพิ่นใหม่นะครับพี่น้อง จากที่ผมเคยเฮ็ดขึ้นสูงๆเพื่อให้เพิ่นได้โดดได้ง้อยนั่น ตอนนี้ผมก็ลดลงนะครับมันลดลงเพื่อสิ เพื่อสิให้เขาไปซ่นนะครับเขาไปซ่น เขาไปเมบอยู่ในหันนะครับ เพื่อเป็นการ จำลองว่าเป็น อ่าไงของเขาเนาะครับเนาะ จะให้คือธรรมชาติเลยมันก็บ่คือครับพี่น้องแต่ว่า เฮาเฮาก็ ต้องเข้าใจในกบช่วงที่เขา อ่าในช่วงฤดูหนาวของเขาเนาะครับพี่น้อง น้ำที่เหลืออยู่นี่นะครับที่เหลือเห็นอยู่นี่ก็ ประมาณ ข้อมือหนึ่งครับพี่น้องผมก็สิเป้งออกไปเลยครับพี่น้องบ่ไว้เป้งให้แห้งเลยครับพี่น้องสำหรับน้ำเนาะครับ นะครับบัดนี้ผมก็สิไปหาหาเฟืองครับหาหาเฟืองเขานะครับมาปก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 ทั้งเทิงนะครับพี่น้อง นะครับปกปกทั้งเทิงใหม่กับกระดานที่ผมเฮ็ดเตรียมไว้อยู่นี่นะครับพี่น้องผมจะหาฟางมา ปกไว้เลยครับพี่น้องบัดนี้เขาก็ จะเขาส้นของเขาเองครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ครับ พี่น้องครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเลาะหาหม่องม่วน ให้ผมได้เด้อครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่รับชมคลิปผมแล้วก็ขอให้พี่น้อง อายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขึ้นนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ